อะไรเนี่ยวันนี้
อ่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาคุณหลินหนังเรื่องแรกของเรา
เออเป็นจากนางงามสู่นางเอก
เป็นจากนางงามสู่นางเอกแล้ว
ยากง่ายยังไงบ้างครับ
ก็เอาจริงๆแล้วมองตรงเอามองตรง
มองตรงตรงกลาง
จริงๆแล้วก็บทบาทหน้าที่แต่ละอย่างมันสำคัญหมดเนาะแต่ว่าแค่มาเป็นนางเอกเนี่ยมันอาจจะต้องแบบเพิ่มบทบาทที่เราก็ไม่เคยทำเหมือนกันแต่ว่านางงามณตอนนั้นมันก็ใหม่สำหรับหนูเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่มีเหมือนกันเลยก็คือความพยายามแล้วก็ความตั้งใจในการที่จะทำมันก็เอาจริงๆหนูว่าไม่ได้ต่างสักเท่าไหร่แต่ว่าเพิ่ม skill ที่ต้องใช้เข้าไปมากกว่า
พอสวิตช์จากนางงามมาว่าเป็นนางเอกเนี้ยเราต้องถึงขั้นลงเรียนด้วยไหมพี่
เอาจริงๆก็ ยังไม่ได้มีเวลาลงเรียน acting จริงจังเลยนะคะ ก็มีเรียนแค่ตอนที่ต้อง read through หรือว่าหนังเลยเขาจัดเวิร์กช็อปให้ทำค่ะ
อืม อืม แล้วจริงๆพอเรื่องนี้ต้องเล่นกับคุณเข้มมันเป็นยังไงบ้างเคมีเราทั้งคู่มันได้ไหม
หนูไม่รู้เหมือนกันเรื่องเคมีเพราะว่าเราก็เพิ่งแสดงมา2เรื่องเนาะ
อืม
อันนี้ต้องให้ ทุกคนตัดสินแต่ว่าเอาจริงๆตอนแรกก็เกรงมากๆเลยแอบเกรงมากๆเลยที่ว่าเป็นเข้มอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็ง่ายง่ายทำงานง่ายกว่าที่คิดไว้
เออ มันแตกต่างจากที่เราวาดภาพไว้ตอนแรกไหม
คือไม่หรอกหนูแค่กลัวว่าหนูจะทำให้คนอื่นอะทำงานยากเพราะว่าเราอะไม่เคยแสดงอะไรมาก่อนเลยนอกจากละครคุณธรรมของบ้านแกรนอะเนาะ
เออ
เออมันก็เลยคิดไปถึงขั้นนู้นว่าไม่อยากไปเป็นภาระคนอื่นแต่ว่าเอาจริงๆก็ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม แล้วหลังจากเรื่องนี้เรามี
<clears throat>
แผน
ที่จะอะไรอีก
แผนเรื่องใหม่วางใหม่
ก็จริงๆ ตอนนี้พี่วัดเขาก็มีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่า
อืม
ซีรีส์เรื่องถัดไปเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอก่อนว่าจะได้มีเวลาถ่ายทำตอนไหน เพราะว่าเราต้องเช็คคิวของ คนในองค์กรด้วย เพราะว่าเราถ่ายทำค่อนข้างหลายคู่ค่ะ
อืม
อย่างเรามาเล่นหนังเรื่องนี้เราได้ปรึกษาพี่ณวัฒน์ไหมว่า
เรื่องนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องนี้ก็พี่วัดเป็นคนให้โอกาสมาเองเลยค่ะ ก็คือยื่นเข้ามาให้เราเลย ซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่วัดมากๆนะคะ แล้วก็ หวังว่าหนูจะทำได้ดีในเรื่องนี้ <laughs> ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ก็คือพี่ณวัฒน์ก็คือ open แล้วก็ support ตลอดเลยกับการแสดงหรือว่ากับการทำอย่างอื่น
คือจริงๆพี่วัดแกก็ open ในทุกๆเรื่องแหละเอาจริงๆเพราะว่าไม่ว่าลูกค้าจะติดต่องานอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะสกรีนให้ก่อนเลยก่อนที่จะมาถามว่าเออเราอยากทำไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูเป็นคนที่ไม่ว่าแกจะยื่นโอกาสอะไรมาให้หนูทำหมดเลยค่ะ
อืมอย่างก่อนหน้านี้หลินมีคนมาบอกพี่ณวัฒน์ว่าคนมงมิสแกรนด์ไม่มีงาน
อืม อืม
อืมพี่ณวัฒน์เขาก็
คนมงมิสแกรนด์ไม่มีงาน
ไม่มีงานเออเราอยากจะ พูดอะไรยังไงบ้างว่าแบบในฐานะคนที่มงมาเออ
ไม่จริงละกัน ไม่จริงค่ะคืออย่างแรกเลยไม่ว่าพี่วัดจะให้ใครมงก็ตามนะคือเขาไม่ได้มองแค่ว่าเป็นนางงามอย่างเดียวแล้วจบแต่ว่าเขาอะมองถึงอนาคตแล้วว่าทำไมเขาถึงให้คนนี้มงคือเขาอะมอง personality character อะไรต่างๆไปแล้วว่าในอนาคตต่อไปเขาจะมี plan อะไรที่จะทำกับคนที่มงได้
เราพอจะบอกได้ไหมว่าแบบตั้งแต่เรามงมาเราทำงานอะไรมาแล้วบ้างภายใต้องค์กรของพี่ณวัฒน์แบบ
คือเรื่องอย่างเรื่องเพราะรักต้องมีเนี่ยก็คือถ่ายทำตั้งแต่หลังมงทันทีเลยนะคะถ่ายทำทันทีเลย เอาเพื่อนเพื่อนมิสแกรนด์มา
เออ อ๋อ
สวัสดีจ้า
อ๋อ
อ่ะ ก็หนังเรื่องนี้ถ่ายทำทันทีเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมเนาะก็คือถ่ายค่อนข้างจะติดกัน
อืม อืม
แล้วก็ระหว่างนั้นหนูก็จะมีออกอีเวนต์ทำงานสปอนเซอร์ด้วยแล้วก็มีพรีเซนเตอร์ด้วย
อืม
แล้วก็ พอเสร็จก็ไปประกวด Miss Grand International หลังจากถ่ายหยดฝนกลิ่นสนิมเสร็จกลับมาก็คือมารับผิดชอบงานต่อไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหยดฝนหรือว่าอะไรต่างๆที่แบบมีอีเวนต์เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะก็ยังแทบไม่ได้พักเลย
อืม อืม
แสดงว่างานก็ฉ่ำเยอะมาก
เรียกว่ายังไม่ได้ว่าง
เออ
เลย
ฉ่ำค่ะก็คือเอาจริงๆแล้วองค์กรแกรนด์อะการันตีเรื่องงานเรื่องเงินอยู่แล้ว
ตั้งแต่มงมา10 ล้านได้ยัง
อะไรนะคะ
ตั้งแต่มงมา10 ล้านได้ยัง
รายได้
อันนี้สรรพากรจะเข้าไหมคะ
<laughs>
แต่หนูจ่ายภาษีทุกเดือนนะคะ
เออเออ หลากหลายล้าน
หลากหลายหลากหลาย
เออ
รวมๆค่ะ
เออซึ่งมันเป็นการการันตีเลยเนาะว่าคนที่มงมาไม่จริงอย่างที่เขาพูดแน่นอน
เอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่เฉพาะคนมงหรอกแต่ว่าทุกๆคนที่แกคัดเลือกมาในทีมแล้วแกวางงานไว้ให้หมดแล้วค่ะว่าแต่ละคนต้องทำงานอะไรบ้าง
อืม อืม อย่างพอล่าสุดที่เข้ากองแล้วเป็นยังไงบ้างกับน้อง
น้องๆใช่ไหมเอาจริงๆก็เล่นใหญ่กันมากขึ้นทุกๆปีค่ะปีนี้ก็เป็นอีกปีที่สนุกสนานแล้วก็การแข่งขันค่อนข้างสูงมากเนื่องจากว่าแคมเปญต่างๆก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะจากปีที่แล้วอาจจะแตะล้านแต่ปีนี้ก็คือทะลุไปเลย3 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม
หรือ
<laughs>
เลิศ
ยังคะตัวเต็งตัวเต็ง
เออเห็นเต็งตัวตรงตัวเต็งตัว
เห็นหรือยังตัวเต็ง
ในสายตาเราอ่ะ
ที่แบบในสายตาเรา
ๆมีเยอะมีเยอะมีเยอะเลยจริงๆก็ตอนนี้ก็แอบมี top 5 top 10ในใจแล้วแหละแต่ว่า
โอ้โหคำว่าลบสิบในใจเหรอ
แอบมีในใจ
เออเออ
แต่ว่าโดยรวมแล้วหลาย ๆ อย่างก็ต้องดูจากหน้างานด้วยซึ่งตอนนี้มันก็เป็นแค่วันเปิดตัววันแรกเนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูถัดไปค่ะอย่างพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเปิดตัวมงกุฎก็ต้องรอดูกันไปเรื่อย
อืม อืม
ๆ เพราะว่า energy สำคัญด้วย
เตรียมตัวยังไงบ้างหน้าที่ในการเชิญมงกุฎเชิญไหมเชิญมงกุฎพรุ่งนี้
อืม เชิญมงกุฎค่ะก็ยังไม่ได้เห็นมงกุฎใหม่เหมือนกันแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะได้เห็นพร้อม
เออ
ๆ กันก็คิดว่ามงกุฎใหม่น่าจะสวยมาก
อืมคิดว่านางงามปีนี้ที่ได้ก็น่าจะตอบโจทย์พี่ณวัฒน์ใช่ไหม
ๆใช่แต่ไม่รู้ว่าโจทย์ในใจแกคืออะไร
เออเราอยากจะเตือนอะไรน้องๆไหมที่กำลังเข้าเก็บในไลน์ตอนนี้
จริงๆก็ไม่มีอะไรจะเตือนหรอกเป็นการให้กำลังใจมากกว่าค่ะเพราะว่าหลินรู้ว่าทุกคนน่ะเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยแล้วก็ทุกคนมี character เป็นของตัวเองชัดมากอยู่แล้วก็เอาจริงๆการเป็นตัวของตัวเองอะก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราเสียตัวตนไปมันคงแบบเหนื่อยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
คนบอกว่าต้องได้ story ส้มถึงกับ เราคิดเห็นยังไงคะ
หลินเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยได้ story ส้มจากพี่ณวัฒน์เลยนะคะแล้วก็เป็นคือเอาจริงๆก็
เออเออเออ
คนได้ story ส้มไม่ได้หมายความว่าจะมงแล้วก็การได้ story ส้มไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกเพราะว่าเอาจริงๆเวลาแกลง
อืม
story ส้มนั่นหมายความว่าแกโกรธใช่ไหม
โกรธ <laughs>
ซึ่งทำไมเราถึงต้องอยากทำให้แกโกรธล่ะมันไม่ใช่เรื่องดีหรอก
เออ เออ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เหรอ เอาตรงนี้เลยใช่ไหม
insert ก่อนนะลูกแวะ insert ก่อนให้
insert ถ่ายภาพ
ลินกล้องนี้ลูกกล้องนี้
มองทั่วๆเลยลูก
เอากล้องพี่อุ๋ยเสื้อเขียวลูก
อ่ะยกมือกล้องไหนยกมือจ้า
กล้องพี่แว่นเสื้อเขียวกว่าเสื้อเขียวกว่า เออว่ะ
พี่หลินกล้องนี้หน่อยนะคะ หนึ่งสองสามขยับมาหน่อยนิดนึงนะคะ หนึ่งสองสามแล้วก็แนวนอนนะหนึ่งสอง
WHY WELove นิดนึง WHY WELove นิดนึง WHY WELove ไปเรื่อยๆนิดนึง WHY WELove
แนวตั้งแนวตั้ง
เอาจริงๆ
แนวใหม่
ต้องออกมาทางนี้ละอ่ะเรียกเรียกเรียก
เลนเลนลูก
อีกทีนึงลูกขอบ